สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวง แนวทางชีวิต ข้อคิดโอกาสและก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดเป็นอย่างไร ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไร การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสมากน้อยขนาดไหน มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้นะครับจะมี แนวทางชีวิตที่ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็เริ่มต้นได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับ รวมทั้งบางคนก็จะมีความสำเร็จที่น่าทึ่งน่าอัศจรรย์ มีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อเข้ามาด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง เป็นอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นสตาร์นะครับ สตาร์แนวทางชีวิตแบบนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นนะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก การดำเนินชีวิตที่เจอแต่ความยุ่งยากเจออุปสรรค วันนี้นะครับเริ่มคลี่คลาย มีโอกาสของการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ท่านที่รอคอย งานก็จะได้งาน มีเงินเข้ามา มีรายได้ มีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ทดแทนหรือว่า นำเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ ก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองนะครับ เป็นอัศวินเหรียญนะครับ การเงินที่ท่านรอนะครับ อาจจะมีเงินก้อน มีรายรับ มีรายได้สักจุดสักอย่าง ที่ท่านกำลังรอนะครับ อาจจะมารอสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่มดีขึ้น มีโอกาสที่จะได้รับเงินที่รอนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับ ดวงของชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ยังมีจุดเด็ด คือความสำเร็จ องค์ประกอบของความรู้ความสามารถทักษะต่างๆมีพร้อมนะครับ และนอกจากนี้นะครับท่านอาจจะสนใจในเรื่องราวของความเร้นลับความมหัศจรรย์เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของ อะไรที่มันไม่น่าเชื่อ และท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วก็เอามาปรับใช้ประกอบเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตหรือไม่ก็เอามาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวต่างๆได้ดีด้วยนะครับคือการงานของท่านก็จะเด่นขึ้นสร้างงานได้ดีเยี่ยมมีคนยอมรับนะครับไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรในวันนี้นะครับมีแนวโน้มที่จะ ประสบผลสำเร็จที่ดีมากนะครับการเงินก็รับเงินนะครับมีรายได้เข้ามาตลอดเพียงแต่ว่าจุดอ่อนไหวของการเงินก็คือว่าท่านอาจจะใช้จ่ายเงินแบบตามใจตัวเอง คือได้มาเท่าไหร่ก็อาจจะจ่ายไปแบบขาดความระมัดระวังก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทาง แล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับโอกาสดีนะครับดีตั้งแต่การเริ่มต้นที่ท่านอยากจะทำอะไร ท่านก็จะได้รับโอกาสนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของการเริ่มต้นความรักและก็โชคดีโชคลาภสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามาครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีมากมีทักษะมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่ก็จะสนใจเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ค่อยอยากจะสนใจแต่ว่าท่านอาจจะมีลักษณะพิเศษเรียนรู้เข้าใจอะไรพวกนี้ได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร้นลับเรื่องของความมหัศจรรย์เรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของโหราศาสตร์ด้วย ก็บางคนก็นำมาปรับใช้นำมาเปลี่ยนแปลงนำมาสร้างเป็นงานได้ประสบผลสำเร็จที่ดีมากด้วยนะครับชื่อเสียงเกียรติยศมีความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานนะครับลงมือทำ แล้วจะได้รับความสำเร็จนะครับการเงินก็จะดีขึ้นคนที่รอคอยเงินอยู่ก็มีโอกาสได้รับเงินก้อนด้วยความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับชีวิตก็จะดีขึ้นสิ่งที่รอสิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยากได้มีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักแล้วก็โชคลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อาทิตย์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันจันทร์ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันจันทร์นะครับ วันนี้นะครับดวงดีเด่นนะครับ เด่นในเรื่องของการงานการสร้างอาชีพ เด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะได้บ้านที่ดิน หรือไม่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินมากเป็นพิเศษนะครับ และมีโอกาสแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นเก้า เหรียญนะครับ เก้าเหรียญคือสถานะทางด้านการงานและการเงินของชาววันจันทร์นะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับ วันนี้จะเด่น สร้างงานสร้างอาชีพได้ดีมากนะครับ ประสบผลสำเร็จมีทรัพย์สินมีรายได้ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ มีความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ด เหรียญนะครับ การดูแลการบริหารจัดการการเงินก็ยังมีส่วนสำคัญนะครับ คือได้มาวางแผนจัดการอย่างไรลงทุนอย่างไร ก็จะเป็นองค์ประกอบที่ดีของคนที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของเงินเงินทองทองต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการใช้จ่ายการดูแลการบริหารจัดการที่เป็นระบบมากเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เป็นแปดไม้เท้านะครับ เรื่องโอกาสของการงานก็จะดีตามไปด้วยนะครับ การขยายงาน การที่ท่านอาจจะมีงานหลักทำอยู่แล้ว บางคนก็ทำอาชีพเสริมนะครับ เพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานได้ดีเป็นพิเศษด้วยนะครับ หรือไม่ก็จะมีเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ดูแลที่ดินบ้านต่างๆ เหล่านี้ก็จะเด่นด้วย รวมทั้งพี่น้องชาววันจันทร์ยังมีโอกาสที่จะได้ดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของตัวเองปรับปรุง และก็ซ่อมแซมหรือว่าทำให้มีคุณค่ามูลค่ามากขึ้นด้วย บางคนที่โชคดีไปกว่านั้นก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้านที่ดินใหม่ๆงามๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววัน จันทร์นะครับ เป็นหกถ้วยนะครับ วันนี้โอกาสดีโชคลาภมี สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสจะได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่เคยมีปัญหามีอุปสรรค วันนี้ก็สามารถสะสางจัดการได้นะครับ งานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานเข้ารัวๆ การเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ มีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกๆเงินแบบเป็นโชคลาภพิเศษพิเศษด้วย ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะครับ ความรักก็กลับคืนมาสำหรับคนที่รอคอยคนรักรอคอยความรักอยู่วันนี้นะครับ ก็จะมีคนรักกลับคืนมาด้วยนะครับ รวมทั้งโชคลาภสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆนะครับ สรุปดวงชาววัน จันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพขยายงานแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการงานได้ดีเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยนะครับการเงินวันนี้ดีเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรวมทั้งทรัพย์สินรายได้ที่เป็นเงินสดๆก็จะมีเข้ามาตลอดการวางแผนการจัดการการบริหารก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์ก็จะเด่น ในเรื่องของการสร้างงานมีทรัพย์สินมีรายได้มีความเชื่อมั่นมีความภาคภูมิใจนะครับการเงินดีเยี่ยมความรักก็จะสมหวังคนที่รอคอยคนรักอยู่ก็จะมีโอกาสนะครับคนรักกลับคืนมามีของขวัญของฝากของที่ระลึกคนที่เคยไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับแล้วก็โอกาสดีๆด้านอื่นๆก็จะตามมาโชคลาภทรัพย์สินการเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสได้รับนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับพี่น้องชาววันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้ ท่านจะก้าวไปสู่จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผ่านวิกฤตผ่านปัญหา แล้วมีความสมหวังอย่างมากมายนะครับโลกสดสวย สิ่งดีๆกำลังรอคอยอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วยสองถ้วยคือบรรยากาศที่ดีในการติดต่อการเจรจาการทำธุรกิจการงานการพบปะกับผู้คนการค้าขายเริ่มต้นเข้าใจมีบทบาทสำคัญนะครับคือเรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันให้เกียรติสื่อสารถึงกันด้วยความรู้สึกที่ดีนะครับท่านก็จะทำอะไร วันนี้นะครับก็จะประสบผลสำเร็จนะครับรวมทั้งคนที่กำลัง มีความคาดหวังมีความต้องการที่จะเริ่มต้นความรักนะครับท่านก็จะเริ่มต้นได้ดีขึ้น มีความเข้าใจซึ่งกันและกันและก็สามารถพัฒนาให้ เป็นความรักต่อไปในอนาคตได้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องต้องแก้ไขบ้างนะครับลูกหลานบริวาร อาจจะมีเรื่องให้ช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเข้ามานะครับการแก้ไขปัญหาการดูแลคนที่ท่านต้องรับผิดชอบมีส่วนในวงจรชีวิตวันนี้นะครับรวมทั้งเป้าหมายของชีวิต ตั้งใจมั่นคงเดินหน้าต่อไปได้ครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องที่เกิดใน วันอังคารนะครับเป็น Temperance นะครับ ชีวิตเริ่มดีขึ้นเหมือนสายน้ำที่พัดผ่านจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะครับนำเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับการงานของชาววันอังคารก็จะดีขึ้นโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับคนที่รอคอยงานก็จะได้งานทำหรือไม่ก็เรื่องของการเงินก็จะดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคที่เป็นเรื่องของการเงินได้รวมทั้งเรื่องของความรักการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะดีขึ้นนะครับคนที่รอความรักรอคนรักก็จะสมหวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น The World นะครับบรรยากาศดีเยี่ยม โชคลาภชีวิตพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคผ่านปัญหายุ่งยากแล้วก็เริ่มต้นได้รับสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินโชคลาภรายได้รายรับมั่นคงขึ้นความรักสมบูรณ์นะครับชีวิตมีความสุขมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยครับ สรุปดวงชาววันอังคารครับวันนี้ดวงดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ นำเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยุ่งยากเกี่ยวกับการงานการเงินอุปสรรคทั้งหลายเกี่ยวกับความรักความทุกข์ทางกายทางใจก็จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นะครับและก็ นำเอาสิ่งดีๆเข้ามานะครับท่านจะมีงานทำได้งานใหม่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีการเงินหมุนเวียนเข้ามามีความรัก แล้วรวมทั้งโอกาสดีๆเกี่ยวกับคำว่าโชคลาภชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงมีความมั่นคงขึ้นมีความสุขสมบูรณ์พูนสุขในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงชาววันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้อาจจะยังมีปัญหานะครับปัญหามันเชื่อมโยงอยู่กับเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกความรู้สึกไม่พอใจกับบางเรื่องบางอย่างนะครับก็ต้องเข้าใจเรียนรู้รู้คุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นและชีวิตของท่านก็จะมีมุมบวกมุมที่ดีนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นห้าดาบนะครับห้าดาบคือปัญหาที่เกิดจากคนนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่อง ที่ ไม่ดีนะครับมีใครบางคนทำให้ท่านเสียโอกาสผิดพลาดโอกาสเสียทรัพย์เสียการงานเสียชื่อเสียงด้วยนะครับก็อาจจะเกิดขึ้น วันนี้ต้องรอบคอบต้องระวังเรื่องของคนบางคนด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสี่ถ้วยนะครับก็สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่ตั้งใจมักจะมาไม่เหมือนที่คิดนะครับ โดยเฉพาะประเด็นของความรักการรอคอยเกี่ยวกับคนรัก เกิดขึ้นก็จริงแต่ว่าไม่ได้ดังที่ต้องการนะครับจะมีความไม่พอใจมีความหงุดหงิดมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเป็นทุกข์เป็นกังวลนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นห้าถ้วยนะครับก็ต่อเนื่องจากสี่ถ้วยนะครับก็คือเกิดข้อเปรียบเทียบไม่พอใจเกี่ยวกับความรักหงุดหงิดรำคาญหรือไม่ก็เป็นทุกข์ด้วย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับก็อาจจะมีด้านที่ดีอยู่ไม่น้อยนะครับเพียงแต่ว่าณอารมณ์แบบนั้น อาจจะมองไม่เห็นก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเป็นข้อแนะนำแนวทางสิบดาบนะครับวันนี้บรรยากาศของชีวิตเรื่องราวต่างๆอาจจะยังไม่สดใสเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องความรักที่ยังไม่ลงตัวสุขภาพยังมีปัญหานะครับ สรุปดวงชาววันพุธนะครับวันนี้ดวงคนที่จะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการงานของตัวเองให้มากระมัดระวังคนที่จะมาสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ต้องระวังรอบคอบนะครับความรักยังไม่ลงตัวสิ่งที่คาดหวังจากความรักมีปัญหานะครับอาจจะไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนที่ต้องการนะครับก็ลองเปลี่ยนมุมมองบ้างดีกว่านะครับหรือไม่ก็มองหาคุณค่ามองหาสิ่งที่ดีๆที่เราได้รับในวันนี้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนความรู้สึกไม่ดีให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็ต้องระวังสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาสุขภาพนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับ วันนี้การงานดีขึ้นนะครับ บททดสอบได้หลายอย่าง ก็จะทำให้ท่านได้เข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ แก้ไขสิ่งที่ไม่ดี ทำสัญญาใหม่เจรจาตกลงใหม่งานใหม่ดีขึ้นนะครับ ก็จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้ดีด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน พฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดไม้เท้านะครับ เรื่องของการงานที่อาจจะมีการแข่งขัน มีการทดสอบ มีการคัดเลือก มีกฎเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ท่านอาจจะดีตรงจุดนี้ด้วยนะครับ คือเข้าไปสู่สนามการแข่งขัน คัดเลือกท่านจะผ่านได้สบายๆนะครับ อาจจะมี ความยุ่งยากบ้าง หรือว่ามีความเหนื่อยล้าบ้าง แต่อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ผลประกอบการจะดีขึ้นครับ ประการต่อมานะครับ มาดูส่วนที่สองเป็นสองไม้เท้านะครับ การงานก็เดินหน้าต่อไปได้นะครับ มีงานใหม่เข้ามา มีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานเปลี่ยนที่อยู่ที่ทำงานได้ แล้วก็มีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามา มีเพื่อนร่วมงาน หรือว่าองค์ประกอบใหม่ๆของการงานเข้ามานะครับ ก็จะทำให้งานของท่านมีอนาคต มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ทรัพย์สินรายได้การเงินค่าตอบแทนต่างๆ ก็จะตามมานะครับ รวมทั้งการเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับความรักก็จะปรากฏเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเป็น Justice นะครับเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาด แก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีด้วยนะครับ อาจจะเป็นกรณีความไม่เข้าใจการทะเลาะวิวาทความขัดแย้ง ความไม่พออกพอใจหรือว่าความที่ท่านจะถูกเอาเปรียบเหล่านี้นะครับ วันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ รวมทั้งการทำสัญญางานใหม่ๆดีขึ้น มีงานใหม่เข้ามาด้วย มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือตลอดในช่วงนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี รวมทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของนิติกรรมก็จะดีด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางและก็โชคลาภสำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับ เป็นแปดถ้วยนะครับ โอกาสดีมาก ในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหา แล้วก็ไปเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่เคยมีอุปสรรควันนี้ก็เดินผ่านจุดนั้นได้นะครับ เริ่มต้นงานใหม่ มีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน เปลี่ยนงานก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การเงินดีขึ้น รับเงินรับโชคลาภ มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอด ความรักก็กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกัน สุขภาพที่ไม่ค่อยดีก็เริ่มดีขึ้นนะครับ และก็สิ่งใหม่ๆด้วยก็จะหมุนเข้ามา สรุปดวงชาววัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของท่านการงานเด่นนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์งานที่เคยมีปัญหาก็จะเริ่มสะสางได้การแข่งขันการทดสอบการประเมินประมูลเกี่ยวกับการงานก็จะเด่นด้วยนะครับก็จะมีโอกาสได้รับผลสำเร็จการทำสัญญาเจรจาการงานใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นได้แก้ไขสิ่งที่ไม่ดีได้ในวันนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของการเงินรับเงินนะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยตลอดผลประกอบการกำไรการเงินดีขึ้นนะครับรวมทั้งอะไรที่ไม่ดีก็จะแก้ไขได้ความรักเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับและก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับผ่านพ้นอุปสรรคมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้การงานยังเด่นอยู่นะครับแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคแต่ก็จะผ่านได้ ลูกหลานบริวารลูกน้องก็จะมีส่วนร่วมในการสร้างงานในการที่ท่านจะพบเจอคนจำนวนมากๆด้วยครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆสดใสขึ้นนะครับมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้สร้างงานสร้างอาชีพมีงานสังสรรค์มีงานเลี้ยง มีงานฉลองมีการพบปะคนจำนวนมากด้วยก็จะทำให้บรรยากาศของความสุขกลับคืนมานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือบทบาทหน้าที่ท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะผ่านได้มีพลังของความรู้ความสามารถมีเหตุมีผลมีความชัดเจนมากขึ้นในการที่จะผ่านอุปสรรคนะครับขอให้แก้ไขปัญหาด้วยความมั่นใจมั่นคงนะครับมีเหตุมีผลแล้วท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับก็แนวทางของการงานยังมั่นคงนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานก็จะได้รับโอกาสนะครับดูสุภาพสตรีชาววันศุกร์ก็ยังเด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพไม่แพ้สุภาพบุรุษด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววัน ศุกร์นะครับเป็นหนึ่งดาบนะครับมีพลังนะครับพลังเขาเรียกว่าอำนาจอยู่ในมือแล้วก็มีแนวทางของตัวเองชัดเจนขึ้นท่านจะลงมือทำแล้วประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการสร้างรายได้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้มีความมั่นคงครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงคนอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในบางเรื่องนะครับต้องตัดสินใจแก้ไขปัญหาด้วยความมีสติมั่นใจนะครับมีเหตุมีผลใช้พลังที่เป็นด้านบวกเดินหน้าต่อไปได้นะครับท่านจะพบกับความสำเร็จมีงานมั่นคงขึ้นมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับการพบปะกับผู้คนงานฉลองงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือว่างานที่มีคนมาร่วมกันเยอะๆก็จะเกิดขึ้นได้มีความสุขมีความพอใจและก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับและก็โอกาสใหม่ๆยังมีลงมือทำนะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับ ต่อมานะครับเป็นดวงชาววันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์ครับวันนี้งานเยอะขึ้นนะครับงานมากและมีโอกาสรับผิดชอบงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญด้วยความรักยังต้องรอการเงินเริ่มดีขึ้นมีเงินสะพัดนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสิบไม้เท้านะครับวันนี้การงานก็จะดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับจะได้รับบทบาทสำคัญสำคัญมีงานใหญ่ๆเข้ามานะครับเดินหน้าต่อไปได้และก็ที่ตามมาคือรายได้มั่นคงนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นหกเหรียญนะครับวันนี้การเงินก็จะดีขึ้นมีเงินใช้จ่ายแบบสบายๆด้วยมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินทำให้เงินไม่ขาดมือนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ก็อาจจะใจสปอร์ตใจบุญได้เงินมาแบ่งปันใช้จ่ายแบบสบายด้วยเป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีมากนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับการที่ท่านกำลังรอความรักอยู่ในช่วงนี้นะครับคือยังไม่มีความเคลื่อนไหวเท่าที่ควรนะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังรอความรักนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับวันนี้บรรยากาศดีโชคลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับมีกิจกรรมมีงานเลี้ยงมีความ สุขมีการสังสรรค์อะไรต่างๆมากมายเป็นพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงชาววันเสาร์วันนี้การงานดีเด่นขึ้นนะครับได้รับงานสำคัญสำคัญงานใหญ่มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นไม่ว่างานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินก็จะดีมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะครับก็เป็นสะพานของการเงินได้ดีด้วยได้มาจ่ายไปแบ่ง แบ่งคนนั้นคนนี้ช่วยเหลือคนอื่น หรือไม่ก็สร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับ ความรักยังต้องรอนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่คืบหน้าหรือไม่ก็ต้องใจเย็นๆในการรอเกี่ยวกับความรักนะครับ ส่วนโอกาสดีเยี่ยมได้พบปะกับผู้คนสร้างงานสร้างอาชีพลูกน้องลูกหลานบริวารร่วมกันนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องนะครับมาครบทุกวันนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสต่างๆนะครับ ก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ